การใช้มือคลึงรอบดวงตาแล้วใช้นิ้วกดตามหัวตากับรอบเปลือกตา แล้วยังอ้างว่ารักษาการพูดไม่ชัดจากโรคประจำตัวโดยเอาถุงมือเอามือใส่ถุงมือก่อนแล้วมือล้วงเข้าไปในปาก แล้วจากนั้นก็ระบุว่าผู้ป่วยสามารถมีเสียงแล้วก็พูดได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ อย่างที่บอกไป แต่ปรากฏว่าคุณรณรงค์แก้วเพชรชื่อคุณไหม
ทนายความค่ะทนายรณรงค์อะค่ะ
เจ็บป่วยกระทันหัน
บอกเนี่ยเจ็บไหล่ค่ะก็เลยมาหาอาจารย์เอก
แล้วเข้ามาขอให้ทดสอบ หมอ
อะไรฮะ
พลังจิตเนี่ยบอกว่าให้ยังไงนั้นต้องไป
ก็คือหมอเอกอะค่ะอาจารย์เอกก็รักษาด้วยการจับไหล่ทนายรณรงค์แล้วก็เปล่งเสียง ทีนี้พอทำเสร็จทนายรณรงค์บอกไม่หาย
แล้วยังไงต่อบอกไปสิ
อาจารย์เอกก็เลยจับให้อีกค่ะ ทนายรณรงค์ก็บอกอีกไม่หาย
แล้วยังไงอีก
อาจารย์เอกก็เลยบอกแล้วมันจะหายได้ยังไงก็เพิ่งทำเมื่อตะกี้
แล้วรู้นะนี่มาลองใช่ไหม
ใช่บอกมันจะหายขาดได้ยังไงคือเนี่ยมาแบบอยากจะเอาชัดๆทนายตั้งใจมาทดสอบผม
นั่นไปดูบรรยากาศเพราะหลังจากนั้นเริ่มมีการโต้เถียงกันนะ
ปิ้งปิ้ง ปิ้งปิ้งปิ้ง ลองขยับดูครับ
มันก็เหมือนเดิมอ่ะอาจารย์ ตึงๆอ่ะเส้นมันจะตึงๆมันตรงเนี้ยสองฝั่ง
ตึงๆนะ ลองดูครับ
อาจารย์กดเส้นให้มันดีขึ้นนะแต่มันไม่หายขาด เราต้องไปหายาทาเพิ่มหรอมั้งยา
ก็จะหายขาดยังไงในเมื่อเพิ่งทำเมื่อกี้นะฮะ
อาจารย์ทำให้หายขาดได้เลยไหมอ่ะ
การป่วยของมนุษย์ไม่มีหายขาด
ต้องรักษากี่ครั้งครับ
ฉะนั้นคือตอนนี้คุณป่วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำให้คุณดีแล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณต่อไปฉะนั้นคือตอนนี้ปวดมาเอาความเป็นจริงว่ามันดีขึ้นไหมมันเบาขึ้นไหมพอเบาแล้วหายทุกข์ทรมานไหม ไม่มีอะไรหายขาดมนุษย์เนี่ยเดี๋ยวก็ตาย แต่เราทำให้จากหนักเป็นเบา
จากหนักเป็นเบาด้วยเหรอครับ
ก็ปวดไหมล่ะครับตอนนี้
ไออาจารย์มากดให้อ่ะมันก็เส้นมันก็ดีขึ้น
มันกดตรงไหนฮะมันไม่ได้กดอะไรมากมายเลยไม่ได้หมอนวด
เออผมไม่รู้สึกอะไรอ่ะ
ก็เป็นตามปกติผมเข้าใจว่าถ้ามาแบบเนี้ยนะไอ้เคสนี้เป็นเรื่องเด็กๆเล็กๆผมไม่อยากให้มาเป็นกระแสกันแค่ปวดไหล่ปวดแล้วเรามาบอกว่านู่นนั่นนี่คือผมเข้าใจนะพี่นะเพราะพี่เป็นทนาย
เออ อ่ะ อืม โอ้ขอบคุณอาจารย์ที่ใช้พลังรักษามากเลย
ครับ ไม่เป็นไรพี่นะเพราะว่าผมรู้ว่าพี่มาทดสอบนะเรื่อง
เจตนาในการ
เจตนาของพี่
นี่ ขณะที่ระหว่างนั้น มีลูกศิษย์ที่คอยติดตามอาจารย์เอกมายืนฟังแล้วเข้าไปต่อว่าคุณรณรงค์ว่านี่ป่วยคนเดียวมารักษาแล้วไม่รู้สึกคนอื่นก็รู้สึกกันหมดเลยนะ
นี่เขามารักษากันทั้งวันนะคะทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่าก็ผมไม่รู้สึกอะไรผมไม่ได้หายแล้วจะมาบังคับให้ผมรู้สึกได้ยังไงอ่ะ
นี่ พูดแบบนี้แบบบังคับให้ผมรู้สึกก็รู้สึกแค่ว่าโดนจับเฉยๆไม่เห็นมีพลังอะไรวิ่งเข้ามาเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะบอกคือถ้าทำแล้วมันรู้สึกได้ก็คือมันรู้สึก
อย่างน้อยมันจะมีรู้สึกว่ามีพลังอะไรวิ่งเข้ามาสักหน่อยนะ
แต่ถ้าไม่รู้สึกก็คือมันไม่รู้สึก
อยากให้หมอชลน่านมาตรวจสอบหาความกระจ่างไม่อย่างนั้นชาวบ้านจะมองว่าต่อไปไม่ต้องไปหาหมอรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว ตัวเองแนะนำไปทำกายภาพดีกว่า
ไม่รู้สึกอะไรเลยสักอย่างถ้าแบบมีพลังมันต้องวิ่งเห็นให้เรารู้สึกอะไรบ้างอ่ะถ้าแบบเราเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังพอสัมผัสได้บ้างนี่มันไม่รู้สึกมันก็แรงจับปกติไม่รู้ว่าจิตเราไม่ดีมั้งแต่
ทำไมเป็นคนเดียวของทั้งวันที่ไม่รู้สึกอะไรครับเขาถามหน่อยครับ
ไม่
คือ
ก็มันไม่รู้สึกจะบังคับให้ผมรู้สึกเหรอ
เนี่ย พี่ๆไม่ถามว่าพี่ๆนักข่าวเนี่ยเขาอยู่กันทั้งวันเลย
เออ
พี่ๆนักข่าวก็เห็นกันทุกคนตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้ายวันเนี้ย
มันหมายถึงว่าจะบังคับให้ผมรู้สึกใช่ไหม
แต่ทำไม มี ไม่ใช่ผมถามว่าพี่
คือคำถามเนี่ยมันจะบังคับให้ผมรู้สึกใช่ไหม
อ๋อเปล่าไม่ใช่ครับถามว่ามันทำไมไม่รู้สึกเนี่ยแล้วมันรู้สึกอะไรยังไงบ้าง
คือผมไม่รู้สึกเข้าใจไหมฮะ คือมันไม่ได้รู้สึกเพราะ
เหมือนโดนสัมผัสเฉยๆ
ก็เหมือนโดนจับเฉยๆอย่างเงี้ยมันไม่รู้สึก
อ๋อ ไม่ได้รับรู้ถึงพลังอะไร
คือถ้ามันมีวิ่งเข้ามาเราก็จะบอกว่ามันมีเนี่ยเราไม่รู้สึกแบบนั้น
อ๋อไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยเท่านั้นเองไม่ได้มาลบหลู่อาจารย์พี่นะมารักษาปกตินะ
ได้ ครับ เข้าใจ ผมรู้จักนี่อยู่ผมรู้จัก
ผมมารักษาปกติไม่ได้ว่ามีเจตนามาลบหลู่นะ
ครับ คือเราก็อยากดูแลเราอยากรู้ว่าเอ๊ะเป็นอะไรมายังไงอะไรคือคนป่วยเข้ามาอยู่ต่อหน้าเนี่ย
อืม
คนที่มี จิตใต้สำนึก เป็นหมอเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอย่างเงี้ยครับเขาเดินนั่งรถเข็นมาเห็นไหมเมื่อกี้คุณพี่เห็นเนาะ
อืม อาจารย์เขามีใบหมอเราเป็นถึงเป็นหมอได้
อย่างนี้นะครับไอ้คำว่าหมอเนี่ยเราพูดกันติดปากเนาะ
อ่า
ใครรักษาคนใครช่วยเหลือคนได้หมอผีหมอไสยศาสตร์หมอธรรมหมอยันอันนี้ก็คืออาจารย์เนี่ยเขามีคาถาอาคมเขาเรียนวิชามา
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า อ่า
เราก็เรียกว่าหมอเป็นหมอทางความเชื่อ
อ่า
เพราะว่าอันเนี้ยอย่างที่คุณพี่เห็นนะครับ
อ่า
คนเขาเชื่อ
อ่า
แล้วเราก็ ไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อ
อืม
คือพอเขาเกิดความเชื่อเนี่ย มันเป็นศาสตร์ของพลังจิตซึ่งมันเป็นศาสตร์ของความเชื่ออยู่แล้ว
พลังจิต ถ้าไม่เชื่อมันรักษาไม่ได้ใช่ไหม
มันอยู่ที่คนครับ
อ้าวอยู่ที่คนซะแล้ว พลังจิตรณรงค์นี่ก็บอก ไม่มีอะไรวิ่งเข้ามาเลยไม่มีพลัง จะบังคับเหรอทางโน้นบอกมันอยู่ที่ความรู้สึกนะอยู่ที่ความเชื่อด้วย เมื่อวานนี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าอาจารย์เอกยังบอกด้วยในน้องไบร์ท ที่มีข่าวว่าท้ารัฐมนตรีสาธารณสุขไม่ได้ท้า เพียงแต่ขอให้มาช่วยกันรักษาคนป่วย
ค่ะ
ไม่ใช่ท้าทางในทางไม่ดีแล้วยอมรับว่าไม่มีใบอะไรเลย
ไม่มีใบประกาศไม่มีใบรับรองอะไร